ที่คุณตามหานะคะ อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้เอามาดูกันนะ สิ่งที่คุณแบบสงสัยในใจคิดอยู่ในใจหรือปัญหาใดๆที่คุณเจอนะคะ ขอให้พลังงานนี้ตอบโจทย์คุณได้นะคะ คลิปนี้หลายคนแบบ ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขหรือกำลังอกหัก หรือไม่ได้ดั่งใจนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่า ท้อแท้อะคุณกำลังเหมือนต้องการการเยียวยาจิตใจ นะคะมีความรู้สึกแบบ ไม่มีพลัง บางคนก็เจอรักสามเศร้ามานะคะต้องการค้นพบต้องการเจอความสุขอะไรอย่างเงี้ย The Fool หลายท่านก็ต้องการการเริ่มต้นใหม่อะเนาะ เหมือนบางคนเหมือน รอคอยการตัดสินใจอยู่นะคะ ทางเลือกบางอย่างบางทีคุณก็รู้สึกว่ามันสับสนไม่รู้จะยังไงจะเลือกเดินทางไหนเนี่ยประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูว่า how to ของคุณในวันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรคุณกับปัญหาที่คุณเจอนะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักนึงนะคะในการตรึกตรอง healing เยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะอาจจะมองถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นแล้วเอาบทเรียนนั้นนะมาเป็นเหมือน กำลังใจเรานะคะไม่ว่ามันจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ มันจะเชิงคล้ายๆแบบทำให้เราตื่นรู้มันเป็นเหมือนบททดสอบบทหนึ่งอย่างเงี้ยคุณอาจจะปลีกตัวออกมาเสียสละหรือว่าตกตะกอนบางอย่างนะคะได้ดีพอสมควร หลายคนนะคะคุณกำลังจะจัดการในเรื่องของธุรกิจหรือว่าการงานหรือปัญหาที่คุณเจอคุณจะทำมันได้แล้วทำมันได้ดีด้วยนะคะแต่ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการเงินกำลังจะลงตัว รวมไปถึงการงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะจะสามารถทำให้สำเร็จแล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีในทางชื่อเสียงได้ โอกาสแห่งการเคลียร์โอกาสแห่งการสะสางปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามคุณจะได้อาวุธจากจักรวาลนะคะแห่งการเริ่มต้นแห่งการต่อสู้ หรือ ค้นหาวิธีทางต่างๆคุณจะเอาชนะกับอุปสรรคหรือคุณจะทำมันได้สำเร็จกับสิ่งที่เผชิญอยู่ตรงหน้าณตอนนี้นะคะ19โอ้โห The Sun ค่ะคุณ The Sun คือแบบชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะคะการเกิดชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่หรือรวมไปถึงแบบความสุขปาฏิหาริย์ชื่อเสียงโชคลาภเกิดขึ้นได้หมดเลยจากนี้ไปสิ่งดีๆจะมาแทนที่แล้วนะคะ อุ้ยมากับดวงอ่ะจริงๆด้วย ดวงคุณกำลังเปลี่ยนนะคะสิ่งดีจะมาแทนที่นะคะเหมือนแบบตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยฉันฝันร้ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วในความเป็นจริงอ่ะคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยคุณอยู่แล้วนะคะคุณก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งความสุขความสำเร็จได้นะคะอุ้ยดีมาก หลายคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สิน นะคะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สิน มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือช่วงเนี้ยการเงินจะอู้ฟู่ การงานจะรุ่งเรือง มีชื่อเสียงได้นะคะ timing นี้พลังงานปีหนึ่งนะ ของดาวจูปิเตอร์นะคะ อ่ะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบ นี่เพิ่งเปิดไป เห็นไหม True Abundance นะคะ ขึ้นมาเลยในเรื่องของ prosperity ความเจริญรุ่งเรือง In giving you receive คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นค่ะ โอ้ย สวยมากเลยอะ คุณกำลังเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองหรือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงนะคะ การทำการค้า หรือทำธุรกิจหรืองานอะไรต่างๆ อย่างเป็นธรรมด้วยความมีคุณธรรมนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองจะตามมาเอง การสร้างความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์คือเงินตราที่ดี ดังนั้นสร้างความสัมพันธ์กับเงินเข้าไว้นะคะ เงินตราที่ยั่งยืนแม้ความมั่งคั่งทางวัตถุจะหมดลง เมื่อคุณได้รับ Wealth Face เมื่อให้คุณจะได้รับ เหมือนเรียนรู้ที่จะให้และก็เรียนรู้ที่จะได้รับเหมือนกัน เหมือนคนเราอ่ะมีขึ้นก็ต้องมีลงนะคะ ดังนั้นคือสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของเงินเข้าไว้นะคะ คือสร้างความสัมพันธ์กับเงินยังไง เปลี่ยนทัศนคติในการมองเงินว่าเงินมันไม่ได้หายากนะ มองฟังคำว่าเงินแล้วอย่าทุกข์อย่าท้อนะ อะไรอย่างเงี้ยคิดซะว่ามันจะเข้ามาหาเราอย่างธรรมชาติเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ และก็รุ่งเรืองอย่างแท้จริง ถ้าคุณเจอคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะ ภายใต้อิทธิพลของจูปิเตอร์ภายในปีนี้นะคะ คุณจะแบบสมหวังกับเรื่องนี้ ขอให้คุณโชคดี กดติดตามไว้ กดแชร์ไว้นะคะ ยืนยันความปังของคุณนะคะ love love ค่ะ